ส่วนคนโก้ของเรา วันที่น้องไปต่างประเทศเนาะ PFC ก็ไปส่งเธอเยอะมากใดๆไปโอดิโอคน number one นะ ขอให้เดินทางปลอดภัยนะ อย่าลืมของฝากต้องพรีเมียมเด้อ เอ็นดู PFC ก็เอาให้ดูว่าปายโพสอย่างนั้นอย่างนี้อะไรอย่างเงี้ยเผื่อเขาจะซื้อของฝากให้ เอาจริงนะผมว่ามีอยู่แล้ว ดูยาดมอะ ดูยาดมห้อยคอจ้ะ FC เอาให้สีเขียว น่ารักน่ารักจริงๆแล้ว FC ก็บอกว่า สีปายทำสีผมใหม่แล้วนะสีเดียวกันกับเธอเลยอะไรอย่างเงี้ย คนโก้เขาบอกว่า เราทำอะไรก็ยังอยากทำตามเราอะนะอะไรอย่างเงี้ยพี่ FC ก็ แซวฉ่ำเลยสิจ๊ะ เขินทำไมปุ่มปฏิเสธอะ ปุ่มปฏิเสธทุกคนนึกออกไหมช่วงแรกๆอะ ที่เขาลดจิ้นเขานุกอะจะเป็นคนย้ำบอกเพื่อนกันเพื่อนกันอย่างนั้นอย่างนี้เพื่อนเรียกกันเพื่อนเพื่อนอย่างนั้นอย่างนี้ตอนนี้เป็นป่ายบุ๋มก็งงมาก เนาะ ว่าไหม ตอนนี้ปายนี่คือแบบเพื่อนผมครับเพื่อนผมครับนุกธนดลเมื่อสมัยก่อนเพื่อนผมเพื่อนครับเพื่อนครับ เป็นอะไรก็เป็นไปเถอะลูกเอ้ย เป็นเพื่อนก็เป็นไปเถอะไม่มีใครว่าอะไรหรอก แต่มีเพื่อนแบบนี้ไม่มีผัวไม่มีเมียไม่มีแฟนก็ได้ อยู่ด้วยกันแบบนี้แหละน่ารักดี เนาะ
วันนี้มาเร็วกว่าเขาทำเป็นว่าเขานะ
กูตอบหมดแล้ว หมดแล้วเนี่ยมึงให้น้องอ่ะนี่แม่กูกินอยู่เม็ดนึงมึงกินเม็ดนึงดิมันหมดแล้วแม่
มันหยิบผิดกล่องไง
เอ้ามึงให้น้องอ่ะเหลือเม็ดเดียว นุกกินข้าวยังไม่ทราบเหมือนกันค่ะพี่ป๊อปไปด้วยค่ะไม่ต้องห่วงนะคะ พี่ป๊อปไปด้วย
พี่ป๊อปไปนู่นที่กระเป๋าอ่ะ กระเป๋าอ่ะ
พรุ่งนี้จะไป รับน้องกลับจากสหรัฐ2 ทุ่ม ยายหนูเพิ่งเข้ามานุกไปไหนคะไปไอ้นี่ค่ะคอนเสิร์ตที่ยุโรปค่ะทุกคน
มันจะบินไปจีน
คอนเสิร์ตที่ยุโรปค่ะ ไปทำงานนะคะทุกคนรอเฮียเบิ้ลอยู่ ได้ปะ
เราฝากผู้จัดเขาไปแล้วนะ บอกว่าเอาน้องไปสองคนนะบอกว่าเขาจะพยายามให้ จะเอาไป
เอากระเป๋าเดินทางน้องมาก่อน เอาไม่รู้ว่าไหนเขาจะรวมไปไหน ไปโพสหาว่าอะไรอ่ะ ใครมีเฟซไป ไปโพสว่าอะไร โพสหานุกอะไรเปิดให้ยายดูหน่อย ฮะ อ๋อโพสว่าอย่างเงี้ยอย่าลืมอะไรอ่ะ เกรด พรีเมียม ก็ ปลายโพสเนี่ย เอาไปอ่านแหม อ่านดังๆด้วย เขาจะได้รับรู้ว่าเธอต้องซื้อ
ไปไป
ใช่ เฮ้ย บอกว่าอย่างนั้นเหรอ TikTok โดนรายงานอะ เดินทางปลอดภัยนะครับทุกคนอย่าลืมของฝากของดีเกรดพรีเมียมอ๋อกัญชานะไปรับรู้ไว้
Feeling
ฮะ
ทรงเดียวกันเลยอ่ะ
เขาโกกหัวสีใหม่แล้วสีเหมือนเธอเลยไปอ่ะ
สีนี้แหละ
สีเดียวกับเกอร์เลยอ่ะวันเนี้ย ฮะ
ไม่
ไม่สีเดียวกับเธอเลย จะให้พูดอดพูดไม่ได้เลย
แล้วเป็นไรถึงอยากทำเหมือนอ่ะ
ฮะ ว่าอะไร
เพื่อน
เธอสีเดียวกับเธอจริงๆเนี่ย อีกก็สีเดียวกันเลยอ่ะธนัดกันใช่ไหม
ให้เล็บเข้าไปใช่ไหม
สีแดงกับสีนี้สีไหน สีนี้ สีนี้มันสวย แกรักเขาเข้าข้าง
โนดึง
โนหนึ่งอ่ะบอกเลยอ่ะ สีเดียวกันนะสีน้ำตาลอ่ะ
วางไว้กับพื้นก็ได้
ฮะ แกมันต้องกลับเลยปะวะ ไปยุโรป
เอาไปชั่งน้ำหนักไปโล
ไปค่ะทุกคน น้องไปชั่งน้ำหนักละ อัดหน้าจอให้ยายหน่อยนะ
กระเป๋าอยู่ไหนกระเป๋าอยู่ไหน
คุณเชียงเหรอ
น่ารักนะเลีย
เขาตัง
พี่จะบอกว่าวันนี้ first อันนี้มันจะเป็นแบบ first class แล้วก็เรามันต้องรอเข้าไปใช้ข้างในแต่ตรงข้างนอกเนี่ยอาจจะต้องน้องอาจจะต้องอยู่ข้างนอกก่อนเพราะว่าวันนี้เขามีคณะแล้วก็ผู้ใหญ่เยอะ เราอาจจะไม่ได้อยู่ข้างในก็รอแต่ต้องรอที่ รอเราข้าง
คนละเรา
มันดิมันหายใจเงี้ย อีนุกหายแน่นอน
ทำไมอ่ะ
เออว่ะไอ้นุกถือไว้ ต้องให้นุกไป แค่ไหนเนี่ย
ระวังบัตรประชาชนหล่นนะหนู
ป้าเรามาหาได้มาเพิ่มก่อน บอกรู้ผมรู้
จะหายนะ
ไม่
แล้วแต่ พี่นุ๊กพี่ขอสักหน่อยนึงได้ไหมครับ
เฮ้ยมันเยอะนะเว้ย
เปิดทาง
อย่าจับเว้ย
ไม่ต้องเดินเข้าไปน้องจะเข้าไป
ครับ
เข้าไปไหนน้องจะเดินเข้าไป เขาจะไปถ่ายคลิป
เขาจะไปถ่าย
ขายงาน
เรายืนตรงนี้ก็ได้
ป้า